สวัสดีค่ะทุกคน ดูน้องมานานสิ เด็กคนนี้ยิ้มน่ากลัวจังวะสันเพิ่นว่าใส่ลูกข่อย อะไรแหงเห็ดเอาแหงเห็ดเอา ยิ้มน่ากลัวจังวะสัน เอาก็คนเขาบุคลิกแบบนี้หน้าตาแบบนี้เนาะ จะสิไปเว้าให้เขาเห็นหยัง มานาเขาเป็นคนปากกว้าง อย่างน้อยเขาก็น่ารักนะเขาเป็นเด็ก ดีกว่าเป็นผู้ใหญ่มาว่าให้เด็กเนาะทุกคน เป็นผู้ใหญ่แก่ๆหนังหน้าแก่ๆว่าให้เด็กหน้าละอ่อนนะ อืม หนังหน้าแก่ๆฮีไม่มวยหัวงอกๆหรอก มักว่าเด็กหน่อยนะ ไอ้พวกผู้เฒ่านี่แหละโตดีพี่น้อง อืม ไอ้พวกเฒ่าๆนี่แหละโตดีมักบุหรี่คนนะ สังขารเจ้าของบ่หายแล้ว อืม เด็กน้อยเขาจะยิ้มเขาจะหัวเขาตามปกติของเขา ว่าเขาทำไมอ่ะเขายังเด็กอยู่ ว่าให้ค่อยนี้ค่อยไม่ว่าอะไรหรอก แค่ค่อยไม่พอใจค่อยก็ออกมาตอบโต้แค่นั้นแหละ อืม เด็กก็คือเด็ก ง่วงนอนมากเลยนี่อยากนอนอยากกิน กดพายกระเป๋าคนนี้เนี่ยคน เอ้ยกระเป๋าอะไรนี่ไหนดูสิ อ๋อคนกระเป๋าสีชมพู กระเป๋ากระต่ายเหรอ กระต่ายเหรอคะ เดี๋ยวสุกัดมันได้มีตังค์หรือเปล่าพายกระเป๋าน่ะ
กัด
กัด กดบอกมานานกัดแก้ม กัดแก้มมานาน
มือถือซัมซุงน้อยมันไม่ได้หรอ
แม่เก็บ แม่เก็บข้างหลัง ไม่ให้เล่น โลกกลมๆสายลม เดินทาง อยากไปอันนั่นเด้อ พาไปอันนั่นไง ไปกินน้ำเย็นๆจากแก้วหนึ่งได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ไปอย่างนี้แหละ ออกจากบ้าน กินก๋วยเตี๋ยวบ่หากินก๋วยเตี๋ยวบ่
อยากก๋วยเตี๋ยวบ่
หิวข้าวบ่
ก็ข่อยคันอยากแม่อยากขอพาไปกินได้
มันจักโมงเหรอฮะบ่ายโมง
บ่ายสองแล้วอีกบ่ายโมงสี่สิบสองแล้วก็ทำบ่ายสอง
กินก๋วยเตี๋ยว กินไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือทางคุณ
ทางไหน
เอ่อริมโขงบ่
เดี๋ยวว่าได้กินกาแฟก็กิน
เออกินอันนี้ก่อนแล้วเขาจะไปพุ่นไงแม่บอก
โอเค
ไปกินก๋วยเตี๋ยวอันก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นที่เราที่เรากินนะเออ
เอาแซ่บในร้านเราเออ
คอยนะเป็นโรคคันตาพี่น้อง พามานาน้อยไปกินของอร่อยก่อน สงสารนางนี่ไม่ได้กินอะไรเลยนี่
ข้อยลืมกินน้ำร่างกายของขาดน้ำกินเลย
เขารักแม่เขาไม่หนัก รักแม่มากมากเธอโอเคเดี๋ยวไปซื้อ ลงไปซื้อในร้านก่อนค่ะทุกคน
ไปพี่น้องเอา พาเพิ่นมา กินกาแฟอเมซอน พูดอเมซอนอยู่ทางหน้า อ้าว <laughs> พี่น้อง <laughs> เอ้ยไป ไป เข้ามาแล้ว เย็นดีดีเลย นั่งเล่นดี แบบว่าเหมาะแก่ผู้ใดอั่น เดินทางมาไกลๆอย่างเดียวเนาะ จอดพักรถแล้วก็มานั่งกินกาแฟ นั่งเล่นมือถือเล่นเนียงก็ว่าไป คลายเครียด คือนอนบัดนี้ โอ้นอนเลยบัดทีนี้ ทากาแฟแม่ ฮะ เฮ็ดหยัง เออนุ่งเกงในบ่ล่ะ เออ บ่ละเลี้ยวเบิ่งทางพุ่นแต่ว่าถ่ายกล้องบ่ได้เลี้ยวเบิ่ง <laughs> ยังเป็นสตรอเบอรี่ ของแม่กาแฟ ของพ่อพ่อบ่กิน
แซ่บแล้วนะ แซ่บ อร่อยจังเลย ของหมักมาละเดียว
อ่า อันคนที่มัก
อาทิตย์ละครั้งพอ
ส่วนมากมันจะมักสีชมพูเนาะ อืม
อะไรที่เป็นสีชมพูชอบหมด
<laughs> เออ มักสีชมพูมักแบบ คือแม่มักเลย แม่ก็มักสีชมพู แม่ก็ได้
แม่ก็สีชมพูเลยไหม
อืม เปรี้ยวครับวางวันเดินแสบพอดี
ฮะ
มันก็จะออกเปรี้ยวจักหน่อยเนาะ
เปรี้ยวได้
บอก
หวาน
เออ อืม
ชิมนิดกินหน่อย
เอาให้เพิ่นกินไปพี่น้อง
พอจะลองขอดู
แล้วพอน้ำลายแตกพออยากกินน้ำมัน
ขอดู ลองขอกินดู
ขอหน่อยแล้วก็ชิมมา แย่เลยครับ
พอมันคือคนคือคนนั้นตาบอดข้างถนนนั่น ขายลอตเตอรี่บ่แม่นว่าคนคนขายลอตเตอรี่
พอ ข่อยก็ข่อยใส่เนี่ยข่อยใส่บังสายตาถ้าข่อยเบิ่งแดดเบิ่งหยังแล้วข่อยแสบตาข่อย ข่อยใส่ไปมันก็มีแห้งสายตา ใส่กันแสงแดดเพราะมันมาใส่ให้รอเลยบ่มีความรอ ใส่กันแสงแดด
เปลี่ยนหลอดให้มันใหม่พี่น้องไปดูดของเขาเขาเลยต้องเอาใหม่เลยทีนี้น่ะ เปลี่ยนอันใหม่ไปเลย อืมโอเค วิ่งนำพอเราวิ่งตาม ไปขึ้นรถพี่น้อง โอ้ยคนละแล่นนะพล
ข่อยรู้ว่ามันต้อง มันต้องยากเพราะว่าข่อยร้อยดูดน้ำมัน ข่อยรู้ว่ามันต้องกวนข่อยเลยต้องเฝ้าเอาแก้วน้ำออกมาพี่น้อง แล้วข่อยอยู่มันก็จะกวนงอแงมันก็จะสะของ รู้เลยมันสูนมาได้หน่อย
อืม
เพราะว่าต้องรีบเอาแก้วน้ำออกมาก่อน
โอ้ย
เออ
ไอพี่น้องห้าบาทเนี่ย เราก็จะไปกันต่อนะคะทุกคน จะไปหากินอะไรก็ไม่รู้ ตกบ่ายมาแล้วก็หิวอีกแล้วพี่น้องมื้อเช้านี่ก็กินข้าวกับตำหู ทอดหมูกินข้าวเหนียวนี่ยอมรับเลยว่า นั่นหิวพี่น้องเอ้ย อืม แต่ว่าอยากกินพวกเป็นเส้นๆเป็นน้ำๆเนาะ กินเส้นๆเป็นน้ำๆ สะอ่อนเนาะ ดูข้างหน้าด้วยทุกคน ก่อนจะจบคลิปก็ไปหาพระเอกทางนี้ก่อน พระเอกเสื้อเหลืองแล้ว ฉันจะถามเธอ
ถามอะไรครับ
เธอมีความคิดยังไง
ความคิดอะไรอ่ะ
ที่พาลูกกับเมียเร่ร่อนแบบนี้
อ๋อ
เป็นผู้นำที่ไม่ได้เรื่องเลยนะเธอน่ะ
อันนี้มันมันเป็นเรื่องเราต้องยอมรับให้ได้ เพราะมันคือเรื่องจริง ถ้าเรามีเงินเราคงไม่เร่ร่อนเราเอาจริงๆเลย อันนี้คือความจริงนะพี่น้องนะ
มี เอฟ ซี บอกว่า อันนี้กับเพิ่นกับ เอฟ ซี ดีๆเฮานี่แหละ เพิ่นบอกว่าก็นั่นไง ก็ถึงบอกให้ไปหางานทำ ทำไมต้องรับรายได้แต่ทางเดียว ถ้ามีงาน ถ้ามีเงินเข้าอีกหลายทางก็คงจะไม่ลำบาก เพิ่นว่านะ เอฟ ซี เพิ่นบอกมา
อ๋อ อยากได้ยินความรู้สึกจากพ่อใช่ไหม
ใช่แล้วครับ
พ่อก็จะบอกไปหลายคลิปแล้วนะพี่น้องนะ
ว่า
การที่ว่าถ้าเราออกไปหางานทำมันก็ลำบากครอบครัวเพราะว่าบ่าวเพชรได้เมียคนลาว
อืม
อันนี้ต้องเข้าใจจุดหนึ่งด้วยนะอันนี้คือเหตุผลหลักๆเลยหนึ่งบ่าวเพชรได้เมียคนลาวถ้าบ่าวเพชรไปทำงานใครจะไปส่งลูกใครจะพาเมียทำโน่นทำนี่ถ้าเขาขี่รถไปส่งลูกก็หาว่าเขาไม่มีใบขับขี่เออหาว่าโดนนั้นกลั่นแกล้งเรื่องขับรถ
อืม อืม
อ่าอันที่สองถ้าบ่าวเพชรไปทำงานปั๊บอ่ามันก็จะไม่ใช่สาวลาวบ่าวอีสานอ่า
จะไม่ได้เคียงคู่กัน
ใช่ไหม เออเพราะว่างานของบ่าวเพชรก็คือทำ YouTube บ่าวเพชรทำ YouTube มันก็ต้องถ่ายเมียกับลูกมันเป็นเรื่องปกติของคนทั่วโลกแม่นว่าแม่
ใช่ ใช่แล้วครับ
เพราะเราเป็นผัวยังไงเราก็ต้องถ่ายลูกกับเมียถ่ายผัวมันเป็นชีวิตประจำวันเราอยู่แล้วอ่า
ถ้า เอาง่ายๆถ้าบ่าวเพชรออกไปทำงาน
อ่า
คลิปมันก็จะไม่ค่อยได้ทำ
ใช่
มันก็คุณค่าเท่าเดิมทีนี้น่ะ ถ้าคลิปไม่ได้ทำบ่าวเพชรก็ไม่มีรายได้ ถ้าเขาไปทำตรงนั้น เขาได้ตรงนั้น มันก็ไม่พอใช้อีก มันก็จะเป็น
เอา
แบบขาดขาดเขินๆนะพี่น้อง
เอาเป็นว่าบ่าวเพชรเคยเฮ็ดแบบนี้มาแล้ว
ก็จะสู้ต่อไป
ข่อยเคยเฮ็ดงานมาก่อนเดี๋ยวเขาบอกอีกคนนะพี่น้องฟังว่า
โอ้ยปวดแขน
พี่น้องอาจจะคิดว่าบ่าวเพชรก็บ่หางานเฮ็ดแม่นข่อยผ่านจุดนั้นมาแล้วพี่น้องข่อยผ่านจุดเฮ็ดงานนำเฮ็ดคลิป YouTube มานำก่อนน้องมนต์ก่อนจะมาเฮ็ด YouTube โดยตรง
อืม
การเฮ็ดงานแล้วก็เฮ็ด YouTube ไปนำเนี่ยข่อยรู้รายรับรายได้ของข่อยข่อยรู้ในครอบครัวว่าข่อยจะเดินไปจั่งใดคือคนอื่นบ่เข้าใจนะแม่เนาะ
อืม
บัดเฮาไปเฮ็ดงานปั๊บเฮาก็ทิ้งตรง YouTube
อืม
อ่า
มันก็ทำให้รายได้หดอีกทาง
แม่นรายได้ทาง YouTube ก็หดไปแล้ววันนี้เฮาต้องเต็มที่กับงานเด้ถ้าเฮาไปเฮ็ดงานน่ะ
ใช่
ถ้าข้อยออกไปเฮ็ดงานโดยตรงเงินเดือนข่อยก็คันสิเว้าก็มันก็ได้ส่ำกันกับ YouTube นั่นล่ะเอาโอเคไปลองตอนกินได้ก่อนครับ